สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ตามสโลแกนเดิมครับ เสร็จจากงานหลักมุ่งสู่งานครัวครับ มาทำกับข้าวกินตอนเย็นกันนะครับผม มาดูครับ มาดูกันเลยครับ วันนี้ได้เมนูอะไรครับผม นี่ครับผม หางหมู อบ หางหมูสมุนไพรพริกไทยดำ นี่ครับ มีหางหมูนะครับ หางใหญ่ๆเลยครับ พริกไทยดำ รสดี ชูรส ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย อันนี้เครื่องน้ำจิ้มมันก็มีพริกกระเทียม หอมผักชีมะนาวครับผม ครับ เราจะอบด้วยเตานี้นะครับผม เตาอบครับ เตาอบร้อน มาดูกันครับว่าสีสันหน้าตามันจะเป็นแบบไหนครับผม มาลองชมกันครับ ขั้นตอนต่อไปคือ การหมักหมูครับผม ครับขั้นขั้นตอนการหมักหมูนะครับ ใส่พริกดำลงไปครับ พริกไทยดำลงไปครับ ตำเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ รสดีครับ ซอสฝาเขียวครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ชูรสครับ เกลือนิดหน่อยครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมหมูกันครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับบั้งหมูครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ พอได้แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนคนคนให้เข้ากันครับ นี่ครับ คนได้ที่แล้วนะครับผม ต่อไปเราไปเตรียมเตาครับผม นี่ครับ เราเตรียมเตาเรียบร้อยนะครับ ใส่หางหมูลงไปครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาลงไปครับผม นี่ครับ เราจะใช้ไฟสองร้อยห้าสิบนะครับผม อบ อบ สามสิบนาทีครับ ข้างละสามสิบนาที สองข้างนะครับพลิกไปพลิกมา ประมาณ หกสิบนาทีครับ นี่ครับ อบแล้วนะครับ รอชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมน้ำจิ้มครับ นี่ครับพริกกระเทียมใส่ลงไปเลย รากผักชีครับ ใส่ไปครับ ใส่เกลือครับ ตำครับ สะเทือนหน่อยนะครับผม รอชมขั้นตอนตอนต่อไปครับ นี่ครับ ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการปรุงนะครับผม ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนครับ ใส่มะนาว ใส่ไปเลยครับ แสงที่มันเป็นสี แดงๆเป็นแสงไฟจากเตาอบนะครับผม ไม่ต้องตกใจครับ ชูรสครับ น้ำปลาครับ หอมผักชีครับ ซอยละเอียดครับ ใส่ลงไปครับ ชิมครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ น้ำจิ้มนะครับผม จัดใส่จานเตรียมรอหมูสุกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปคือรอหมูสุกอย่างเดียวครับผม รอชมขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ สีสันเริ่มจะน่ากินแล้วนะครับผม รอชมตอนต่อไปครับ นี่ครับ หลังจาก ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม นี่ครับสีสันเป็นยังไงบ้างครับยังเหลืออีก เราต้องกลับนะครับอีกครึ่งชั่วโมงครับ ครับเราเรากลับแล้วนะครับผม แล้วก็ปิดฝาครับ อีกครึ่งชั่วโมงครับ รับรองได้ผลแน่นอนครับผม รอชมตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ สุกแล้วนะครับผม นี่ครับ เอาไปหั่นครับ เดี๋ยวจะทำการหั่นนะครับผม น่ากินไหมครับเพื่อนๆ โอ้โห กรอบมากครับ อืม ครับ จัดใส่จานเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สีสันน่ากินไหมครับ หางหมูอบพริกไทยดำ สูตรของเขยอีสานนะครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามโปรดกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับ ช่องน้อยๆกับเขยอีสาน Channel ครับผม นี่ครับ บ๊ายบาย